สวัสดีครับ ป้าโอเขาจะลงทุเรียนนะครับเพื่อนๆนะครับ
ทุเรียนอีกแล้วครับ
อันนี้พันธุ์อะไรเธอ
หมอน
หมอนทองนะครับ เขาบอก ปลูกหน้าบ้านด้วยสิ <laughs> บอกเขาแล้วให้ไปปลูกหลังบ้านที่ตรงนู้นบอกไปครับ ข้างต้นมะม่วงไม่รู้ว่ามะม่วง
ดูทรงบนหน้า
มะม่วงหรือทุเรียนจะตายก่อนกันนะครับ นี่มะม่วงครับ นี่ทุเรียนนะครับ
น่า
นี่ครับ ดูนะครับเพื่อนๆ
ดูทรงบนหน้าโดด โอ้โอ้โอ้ จริงด้วยเธอบนหน้าโดด
น่าลองปลูก
ไม่มันแตกไงถ้าลูกมันแตกมันไม่รอดหรอก
เออ นี่ไส้เดือนนะครับเพื่อนๆไส้เดือนหรืออะไร
โอ้หมด
ไส้เดือนไหม
เนี่ยรากมันขาดแล้ว เสียดายเถอะวะ
นี่ครับเพื่อนๆอุ้ยไหนนะ
จริงๆรากมันแตกตายเนี่ย อืม
อุ้ยไม่ไม่ใช่ไส้เดือนนี่ตัวอะไรไม่รู้ อ่ะ
เสียดายจังต้นนี้
เอาไป
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ประคองเอาไว้ก่อน จริงๆถ้าถ้าลูกมันแตกแล้วเพราะว่ามันไม่รอดเลยมันตาย
นะ หวังว่าคงรอด เพราะว่าพรุ่งนี้พี่เปาหมอนัด ติดตามอาการนะครับ หลังจากเข้าแอดมิด ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว แล้วก็
รากก็บริตัด
ออกมาวันพฤหัสนะครับ หมอนัด ก็ต้องไปอีกแล้ว กรุงเทพขอนแก่น <laughs> ช่วงนี้หน้าฝนไม่อยากไปเลย แล้วก็เปลืองค่าน้ำมันด้วย ไหนจะเป็นกฎหมายคาร์ซีทอีก โอ้ น้องเปาห้าขวบ กว่าๆเอง น้องเกิดเดือนมีนา หกศูนย์นะครับ ยังไม่ถึงหกขวบ แต่ก็เอาไงได้ก็ให้น้องคาดเข็มขัดไป เพราะว่าเราไม่ซื้อคาร์ซีทนะครับ เพราะว่าคาร์ซีทแพงเหลือเกิน มันไม่เปรี้ยวนะเธอ
ต้นมันเบี้ยวเนาะ คือถ้าฝังมิดอะมันตายอยู่แล้วแหละแต่มัน
เอาเหรอ
ดินมันแตกไง
ดูคง รอดปะเนาะ กลับมาคงรอดนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝน นี่ครับทุเรียน
ดูทรงมันน่ารอด
โอ้ไม่ใช่ครับ อะไรนะ น้อยหน่าที่เราตัดกิ่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นี่ครับกิ่งแตกแล้ว
โอ้ทำไม้ขึงมันไว้
เราจะได้กินรุ่นสองนะเพื่อนๆ นี่ครับ
นี่เราไปดูชะนีที่เราตอนชำไว้ดีกว่า
นี่ครับ เอาปลูกเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เอาเขาปลูกเสร็จแล้วเพื่อนๆ โอ้มืดไปหน่อยขอโทษที นี่ค่ะ เขาปลูกเสร็จแล้ว อุตส่าห์ไปถ่าย
เอาทำไมต้องมาเหลือแค่นี้วะ
ไปถ่าย น้อยหน่า
นี่มันดูชะนีนี่
เอามืดอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ อยู่ชะนีครับ เขาเรียกให้ไปถ่ายชะนีนะฮะ ไปถ่าย โอ้ยเดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ หาต้นชะนี
ที่เราชำไว้ตอนที่เราต้นมันตายแต่รู้เมื่อไหร่นี้ ไม่รู้ไม่ได้กี่ต้นรอดเราก็รู้
<laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ
ว้าย
ยังไง
ต้นแรกตาย
แล้วทำไมต้องปิด ไม่ให้มันมีอากาศอ่ะ
เขาบอกไม่ให้มัน ใช่ไม่ให้มันคายน้ำเยอะ
นี่นะเขาดู
อันนี้ตาย แต่ต้นเดิมมันรอดมันแห้งขึ้นมาแหละอันนี้ตาย
เขาเพาะ เขาเพาะไว้เยอะครับ แล้วก็ตายตลอด
โอ้ไส้เดือนเพียบเลย อันเนี้ย เสียบไว้ไม่รอด โอ้นี้เสียบไว้ถึงขั้นต้นตายเลย
พันอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมด
ชะนีไง ไอชะนีเราที่ที่เรา
ระยองใช่ไหม
เออที่เราตัดมันนี่เรามัดไว้ไม่รอด
อืม สูตรเธอ
อันนี้ไม่รอดดูตรงนี้
นะครับ ก็ดูจาก YouTube เยอะครับ
โอ้ตรงนี้รอดหมดเลยดิ
เขาโชว์แล้วครับ เขาโชว์ครับ
ตรงนี้ไม่มีตายดิ
<laughs> เอาดูสีหน้าเขาไว้ครับ
ตอนเป็นขึ้นมานี่แหละที่มันจะตาย
นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับชะนี
เพื่อน ตัดมันทำไมอ่ะ
อันนี้ตัดทิ้งเดี๋ยวมันไม่เลี้ยงไงมันต้องเลี้ยงอันนี้
โอ้เสียดายแค่
อันนี้ชะนีรอดดิ
เออเดี๋ยวนี้
นี่ได้สองต้น
แต่ก่อนกินแต่หมอนทองพอไประยองกินชะนีกิน หลายพันมากอ่ะ อร่อยมาก หมอนทองนี้ไม่ซื้อมาเลย
อันเนี้ย อันนี้ตาย ติดอัว
เอาใจช่วยด้วยนะครับ มันจะรอดไม่รอด
ตาย
ตายหมดครับ
นี่ครับมีกิ่งนี้ติดครับชะนีนี่ใบใบแรกที่เราตัดทิ้งไว้นี่ เห็นบ่ ที่เราตัดครึ่งไว้เงี้ยตอนเราไม่ให้มันคายน้ำตัดไว้เงี้ย
อืม เขาโชว์อยู่ครับ
โชว์เงี้ย
นะครับ
อันนี้เราก็ตอนต่อได้เนี่ยจริงๆแล้ว
โอ้เขากำลังโชว์อยู่ครับ
แต่เราทิ้ง
ทิ้งนู่นครับพี่เปาพี่เปา นั่งเฝ้าร้านขายของอยู่นะครับเอาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ